ครับพี่น้องผมนะครับชีวิตมีขึ้นมีลงนะครับอย่าหลงจากของวางสั้นนะครับ พี่น้องก็เลยจะติดตามรับฟังนะครับรายการครับที่นี่ร้อยเอ็ดประเทศไทย นะครับกับผู้การหนุ่มเมืองสาเกตครับพี่น้องข่าว บุญข่าวกุศลนะครับพี่น้องผมนะครับ สำหรับทางด้านวัดสันติวิหารตำบลธงธานีอำเภอธวัชบุรี จังหวัด ร้อยเอ็ดครับ โดยหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาส พระครูชมิ ในท่านได้ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ฝากผู้ขาดูเมืองสาเกตมานะครับ บอกว่าขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาครับร่วมงานอุปสมบท และปฏิบัติธรรมนะครับก่อพระเจดีย์ทราย นะครับก่อพระเจดีย์ทราย สาธยายพระไตรปิฎก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับถวายเป็นพุทธบูชา ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ บุรพกษัตริย์ นะครับทุกพระองค์ นะครับและเพื่อความมั่นคงและสงบสุข นะครับร่มเย็นแด่คนไทยทั้งแผ่นดินหลังสั่นนะครับณวัดสันติวิหารตำบลธงธานีอำเภอธวัชบุรีจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อพระเจดีย์ทราย แปดหมื่นสี่พัน กองภายในวันเดียว นะครับนี่คือกิจกรรมดีๆที่นำมาฝากไว้กับพี่กับน้องกันแล้วกันนะครับ สำหรับกิจกรรม ก่อพระเจดีย์ทราย แปดหมื่นสี่พัน กองครับตอนนี้ทางด้านวัดสันติวิหาร นะครับกันยังต้องการนะครับเขาเรียกว่า วัตถุดิบนั่นก็คือทราย นะครับทรายที่บริสุทธิ์ นะครับพี่น้องผมที่ฟังรายการอยู่ในขณะนี้ นะครับต้องการที่จะบริจาค นะครับทรายเพื่อใช้ในการจัดกิจกรรม ก่อพระเจดีย์ทราย แปดหมื่นสี่พัน กองภายในวันเดียว นะครับขอเชิญพี่เชิญน้องทุกหม่องทุกแก่ทุกพื้นที่สาธุชนทั้งหลายผู้ที่ใฝ่ดี ผู้ที่ใฝ่ในธรรม นะครับต้องการร่วมกิจกรรมต้องการบริจาคทราย นะครับด้วยใจบริสุทธิ์ ด้วยเขาเรียกว่าด้วยใจบริสุทธิ์ภายใต้กฎของธรรมชาติสามารถบริจาคทรายได้ที่วัดสันติวิหารได้พี่น้องเด้อนะครับ พี่น้องสีมี ซ้อนหนึ่งสองซ้อน กำหนึ่ง มีถุงหนึ่งมีถุงกระสอบมีถุงปุ๋ย หรือว่ามีล้อหนึ่งรถหนึ่ง นะครับคิ้วหนึ่งสองคิ้วสิบคิ้ว รถปิกอัพหนึ่งหรือพวกหนึ่งสองพวงสิบพวงร้อยพวง ก็ได้หมดนะครับตามกำลังศรัทธาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอย่าเห็นการทำบุญอย่าทำให้ตัวเองลำบาก นะครับเขาเอ่นว่าเอาตามกำลังศรัทธา นะครับเอาตามธรรมชาติ นะครับอ่าเอาตามธรรมชาติอย่าฝืนธรรมชาติ นะครับวันนี้ก็ฝากไว้กับพี่กับน้องทุกทุกท่านกันแล้วกันครับท่านที่ต้องการบริจาคทราย ให้กับวัดสันติวิหารตำบลธงธานีอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับให้ท่านนำมาเองเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นสองซ้อนสามซ้อนสี่ซ้อนห้าซ้อน รถหนึ่งสองรถสามรถหนึ่งพ่วงสองพ่วงก็แล้วแต่ที่ผู้ขาดูเมืองสายเกตกล่าวไปว่างั้น ให้พี่น้องนำมาเอง นะครับนำมาแล้วกัน เอารถแล่นเข้าไปรถนะครับเพิ่นก็กองไส้ก็จะเต็มเดินบัดยุ่นเทเลยดำเลย นะครับอ่าหรือว่าเขาก็เขาไปกราบ นะครับท่านเจ้าอาวาสนะครับหลวงพ่อมหาชำนิ นะครับก่อนกันละกันนะครับถามท่านเบิ่งว่าเฉลงหม่องใดยังได นะครับแต่ว่าตัวต้องมาด้วยใจบริสุทธิ์ต้องมาด้วยธรรมชาติ นะครับวันนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องทุกทุกท่านไว้กันละกันได้พี่น้องเด้อสำหรับพี่น้องที่ต้องการบริจาคทรายนะครับที่สำหรับใช้ในกิจกรรมก่อพระเจดีย์ทราย แปดหมื่นสี่พัน กอง ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ณ วัดสันติวิหารนะครับถ้าพี่น้องมาบ่ได้หรือว่ามาได้ ต้องการบริจาคทรายกะยินดีครับพี่น้องผมนะครับบริจาคได้เลยนำมาเองนะครับนำมาที่วัดเองนะครับนำมาเท่าไรก็ได้ตามกำลังศรัทธา นะครับหมายเหตุครับตามกำลังศรัทธา นะครับนี่เป็นกิจกรรมดีๆของทางด้านวัดสันติวิหาร นะครับตำบลธงธานีอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่ผู้ขาดูเมืองสาเกตนำเข้าบริการมาฝากไว้กับพี่กับน้องทุกๆท่านกันแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับตอนนี้นะครับสำหรับพี่น้องที่สนจิตสนใจที่จะจับจอง เช่าบูชานะครับวัตถุมงคล นะครับพระนาคปรกเมืองไพร นะครับสร้างจำนวนหนึ่งร้อยเอ็ดองค์ แล้วก็พระสมเด็จ หลวงปู่โต นะสร้างจำนวนหนึ่งร้อยเอ็ดองค์ รวมการสร้างครั้งนี้วาระนี้นะครับสองร้อยสององค์ นะครับพี่น้องสนจิตสนใจอยากเซาบูซ่า นะครับก็ติดต่อผู้ขาดูเมืองสาเกตได้ นะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ นะครับ เข้าทำบุญที่วัดหมดนะครับเพราะว่า ให้พี่น้องทุกท่านนะครับที่ต้องการร่วมบุญร่วมศรัทธาต้องการเช่าบูชาพระ นะครับในวาระนี้นะครับเพื่อ สมทบทุนในการ จัดกิจกรรมก่อพระเจดีย์ทราย แปดหมื่นสี่พัน กอง ของวัดสันติวิหารนี่แหละครับพี่น้องผมนะครับสมทบทุนร่วมร่วมสร้างร่วมบุญกันครับพี่น้องผมนะครับ มีหน่อย มีหน่อยมอบหน่อยมีหลายมอบหลายตามกำลังศรัทธามีหน่อยเฮ็ดหน่อยมีหลายเฮ็ดหลายนะครับก็ว่ากันไปครับพี่น้องผม นะครับตามแห่งศรัทธานะครับส่งถึงพี่น้อง นะครับทุกทุกท่านกันละกันสำหรับกิจกรรมดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ต้องการที่เช่าบูชาพระ นะครับเงินทุกบาททุกสตางค์เฮ็ดบุญร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยทุกท่านนะครับสามารถ เช่าบูชาจองพระ นะครับกับผู้ขาหนุ่มเมืองสาเกตได้นะครับเสียวจักองค์เอาพระปลกเมืองไพร หรือว่าจะเอา พระหลวงปู่สมเด็จโต นะครับก็ว่ามาบางสันนะเงินทุกบาทเนี่ยโอนเข้าบัญชีวัดเบิด นะโอนเงินเข้าบัญชีวัดก่อนแล้วค่อยแจ้งสลิปมาที่ผม หนุ่มเมืองสาเกต นะครับวันนี้ก็ซอยกันครับพี่น้องผม นะครับเปิดว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเสือมีเพราะป่าปกป่ารกเพราะเสือยัง ดินเย็นเพราะหญ้าบังหญ้ายังเพราะดินดี นะครับต่างคนก็ต่างถอยที่ถอยอาศัยกันครับพี่น้อง ซอยกันตัว นะครับผู้ที่มีแห้งหลายก็ซอยผู้ที่มีแห้งน้อย ผู้ที่มีแห้งน้อยก็เฮ็ดบุญเฮ็ดบารมีหลายๆจังสิได้มีแห้งหลายคือเพิ่น ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องผมนะครับ เอาฝากพี่น้องไว้ นะสำหรับผู้ใดที่ ต้องการร่วมกิจกรรม นะครับกิจกรรมดีๆนะของวัดสันติวิหาร นะครับสำหรับผู้มีจิตศรัทธานะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเพิ่นเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่นะพี่น้องเด้อ นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมเวลา เก้าวัน เก้าวันนะครับเก้าวันนี่กิจกรรมบ่ซ้ำกันครับพี่น้องผมนะครับอันนี้ก็ ฝากไว้กับพี่กับน้องทุกๆท่านกันแล้วกัน นะครับ โดยวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เริ่มตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาก็จะมีการเริ่มก่อเจดีย์ไส้ครับพี่น้องผมนะครับหากผู้ใดต้องการร่วมทำบุญนะร่วมก่อเจดีย์ไส้ร่วมกิจกรรมดีๆนะครับกับวัดสันติวิหารก็ขอเรียนเชิญ ทุกๆท่านนะครับมาด้วยใจบริสุทธิ์มาด้วย หลักธรรมชาติ นะครับมาซอยกันครับพี่น้องผมนะครับสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันท่านตัวเพิ่นว่านะครับ อ่าเพิ่นว่า คัน คนเราเนี่ยนะครับเขาว่า ตอนนี้นะที่ว่าในยุคตอนนี้ นะครับหรือว่าพี่น้องทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่ในขณะนี้ใช้ชีวิตอยู่ในขณะนี้เพราะว่าเราใช้บุญเก่ากันอยู่ นะครับเมื่อวันใดบุญเก่าหมดเฮาก็ตายครับพี่น้องนะครับนะเห็นอย่างไรเฮาจะสิบ่ตายเห็นอย่างไรบุญเก่ายังสิบ่หมด ก็มันสร้างบุญใหม่เรื่อยๆนะครับเฮ็ดบุญใหม่เรื่อยๆนะครับเขาเอิ้นว่า ยาสให้ กรรมเก่านำท่าน นะครับต้องสร้างไปเรื่อยสร้างไปเรื่อยสร้างไปเรื่อยกรรมเก่าก็ตามมาติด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 จังซี่ นะครับก็ถ้าบ่สร้างบุญต่อไปมันก็จะหยุดอยู่กับที่พอตะกรรมเก่าท่านปุ๊บตายปั๊บนะครับ <laughs> โอ้นี่เป็นเรื่องของธรรมชาติครับกฎของธรรมชาตินะครับฝากไว้กับพี่กับน้อง นะครับทำบุญเยอะๆนะครับทำบุญทำกุศลเยอะๆนะครับทำกับพระในบ้านก่อนอันอันดับแรกเนาะก่อนสิไปเฮ็ด กับปัดกับว่ากับหม่องอื่นกับผู้อื่น ทำกับพระในบ้านก่อนพ่อกับแม่ ทำก่อน นะครับทำพ่อกับแม่พ่อแล้วจังไปเฮ็ดกับวัดกับว่ากับโรงเรียนกับการกุศลกับคน นะครับฝากพี่น้องไว้นะครับการทำบุญทำที่ไหนก็ได้ นะครับอันนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องทุกทุกท่านด้วยความเคารพ นะครับทุกหม่องทุกแก่ทุกพื้นที่เลยทีเดียวเนาะนะครับอันนี้คือเรื่องของบุญครับพี่น้องผมนะครับ